สวัสดีครับ Oppa Jon พาทัวร์ อี พี ที่สี่ วันนี้ก็จะพาไปสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านของ Oppa Jon นะครับ เดินทางโดยใช้ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร สถานที่แห่งนั้นก็คือตลาดช่องจอมนั่นเองนะครับ เดินทางมาถ้าใครมาจากทางที่อื่นนะครับ ก็มาตามถนนเส้น ยี่สิบสี่ เลี้ยวเข้าตำบลสกาด แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ หรือจะมาทางอำเภอปราสาท มาทางอำเภอกับ แล้วก็ถึงอำเภอกาบเชิงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาตลาดช่องจอม ผมก็ขับรถชมวิวไปด้วยนะครับ อ่า ขับช้าๆนะครับ ชิวๆ ไม่ได้รีบมาก ทิวทัศน์ข้างทางค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ขับอีกสักพักหนึ่งก็อ่าถึงแล้วนะครับ สามแยกนะครับ ถ้าไปทางขวาก็คือไปอำเภอกาบเชิงและไปกรุงเทพ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือไปตลาดช่องจอมนะครับ อ่า เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงตลาดช่องจอม วันนี้นะครับ บรรยากาศถนนรถไม่ค่อยติดนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงบ่าย แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ฝนตกหนัก ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยคนจะเยอะคลึกครื้นนะครับ เพราะเป็นเพราะของขายเยอะแล้วก็เป็นตลาดสดด้วยนะครับ คนซื้อกับข้าว ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ผักต่างๆนะครับ เอาไปทำอาหาร ถนนก็มีแฉะนิดหน่อยนะครับ เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งโอ้ดีครับ อ่า พ่อน้องออนิวตามจี้ตูดมานะครับ แถวนี้เป็นถิ่นของพ่อน้องออนิวครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ คนแถวนี้เขาน่ารักนะครับ ขับรถมีมารยาทกันนะครับ ไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าสังเกตดีดีๆนะครับ มีพ่อน้องออนิวเต็มไปหมดเลย จากนั้นก็หาที่จอดนะครับ อืม เข้าไปจอดข้างในไม่ได้ จริงๆข้างในเป็นมีที่จอดรถกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ แต่เนื่องจากเขารีโนเวทครั้งใหญ่นะครับ ก็เขาก็เลยปิดทางเข้านะครับ ถ้าใครมาซื้อของมาช้อปปิ้งก็จอดข้างทางชั่วคราวไปก่อนนะครับ วิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมคิดว่าณป่านนี้นะครับ เดือนกันยายน สองห้าหกหก แล้วนะครับ ที่เขารีโนเวทน่าจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเดินดูกันนะ ครับว่าในช่วงรีโนเวทแล้วนี้นะครับมีของอะไรขายบ้าง
เรามาถึงช่องจอมแล้วนะครับ เราไปชมข้างในกันเลยนะครับผม
ข้างในตลาดช่องจอมนะครับ สินค้าก็จะมีเหมือนกับตลาดนัดทั่วไปนะครับ แต่ความพิเศษของตลาดช่องจอมคือมีความใหญ่โตอลังการมากนะครับ ผมไม่เคยเดิน ทั่วตลาดเลยครับ เพราะมันกว้างใหญ่มาก แต่วันนี้อาจจะได้เดินเกือบทั่ว เพราะว่าเขารีโนเวทไปเยอะนะครับ พื้นที่ขายของก็มีอยู่ประมาณน่าจะประมาณ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามีไก่ย่างห้าดาวด้วย นะครับนี่คือสภาพที่เขากำลังรีโนเวทอยู่นะครับ กำลังก่อสร้างเลย แต่ก่อนก็จะเป็นร่มแบบนี้นะครับเป็น ผ้าใบเต็นท์แบบนี้ สมัยก่อน ทีนี้เขาก็เริ่มปรับปรุงนะครับพื้นที่ให้เป็นอาคารปูนนะครับ มีสัดส่วน อ่านี่คือไฮไลท์นะครับอาหาร พื้นบ้านนะครับ เห็ดเผาะ ก็เห็ดต่างๆนะครับ ที่ ไม่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับที่ตลาดช่องจอมนี้ อ่านี่ก็อึ่งอ่าง เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดเหลืองแต่ว่าเห็ดสีเหลืองเมื่อกี้ผมไม่รู้จักนะครับว่ามันคือเห็ดอะไร แต่รู้แค่ว่ามันอร่อยมากๆนะครับ พูดแล้วก็น้ำลายไหล แล้วก็ยังมีเห็ดแดงด้วย บรรยากาศค่อนข้างดีครับไม่ร้อนนะครับมาช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ เดินสนุกครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาด เช่นกันนะครับส่วนมากฝั่งนู้นจะขายพวกอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ อะไรเงี้ยฝั่งที่ผมยืนอยู่จะกว้างใหญ่แล้วก็หลากหลายกว่า มีผ้าซิ่น ผ้าไหมสโรงนะครับ มีขายนะครับ นี้ผมมากับคุณแม่นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอท่าน
คือคือบะเว็บไซต์นะแต่ให้โพสต์ไซต์เบบื้อนะ
ไม่อยากรบกวนท่านนะครับ เราก็ เออ มาถ่ายทำในส่วนของเรา ชุดไทยก็มี อันนี้คือแค่บางส่วนนะครับ ป้ายคำประกาศ นี่ก็เป็นป้ายของคนไทยเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าพิมพ์ออกมาเป็นภาษาเขมร เพื่อน่าจะให้คนสำหรับคนเขมรก็อ่านนะครับ สินค้ายอดฮิตที่ตลาดช่องจอมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ขายดีก็จะเป็นพวกอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ ไฟโซลาร์เซลล์ผมก็ซื้อไปติดหลายดวงเหมือนกันนะครับ ใช้ดีครับประหยัดไฟด้วยนะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ อ่านี่ก็คือเห็ด อืมเป็นเห็ดที่อร่อยมากนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ยอมรับว่ามีความอร่อย สุดๆเลยนะครับ
เรือเจอกระเสา
อืมเห็ดแดง ว้าวุ่นเลยผมเห็นแล้วอยากกิน ทีนี้เราเข้ามาข้างในตลาด ข้างในตลาดก็จะ กบเขียดเห็ด ต่างๆ ในตลาดค่อนข้างจะแฉะชื้นนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากฝนเพิ่งตก ช่วงหน้าฝนนี่เห็ดจะเยอะนะครับ ราคาก็ จับต้องได้นะครับไม่แพงมาก นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆข้าวของเครื่องใช้ มีขี้ใต้ที่เขาใช้จุดไฟด้วย ซึ่งโอ้โหวินเทจมากหายากนะครับ มีน่าจะมีแค่ที่ตลาดช่องจอมที่เดียวที่มี มีแก้วเยตีขายด้วย ไปชงไฟฉายนะครับ เอาไว้ส่องกบ ในช่วงกลางคืน ส่องไปก็ระวังเจอกระสือนะครับ อืม แต่มีวิธีสังเกตอยู่นะครับระหว่างกระสือกับคนส่องกบ ลักษณะของไฟและความสูงจะไม่เหมือนกัน โอ้บุกนะครับอืมของอร่อยครับโอ้โหเนาะเอาไปแกงกับ เนื้อหมูสามชั้น อร่อยมากๆสุดๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวตลาด ที่ขายผ้าม่านนะครับผ้าม่านก็เยอะอยู่ ผ้าม่านผ้าปูที่นอน มีหุ่นจีนขายด้วยนะครับ หุ่นใส่เสื้อผ้า ร้านกาแฟก็มีหลากหลายร้านนะครับให้เลือกนะครับ ข้างในก็จะมีพวก ชาใบอะไรนะเขาเรียกว่าชาพยอมร้านชาพยอมขายเคยซื้อกิน ก็โอเคเลยนะครับ รสชาติดี ร้านที่ปิดเยอะนะครับเพราะว่าเขารีโนเวทนะครับก็จะเปิดเฉพาะร้านที่อยู่ริมถนน เสียดายไม่ได้เข้าไปข้างใน น่าจะเปิดกิจการ เปิดตอนนี้น่าจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ้างดาวก็เปิดสาขาที่นี่ด้วย
บรรยากาศดีครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ หลังจากเขารีโนเวทเสร็จ ก็จะพาทุกท่านนะครับไปเชิญชมอีกครั้งนะครับ ร้านซ่อมมือถือก็มีนะครับ ขายโทรศัพท์มือถือก็มี ของแปลกๆนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เนื่องจากเขารีโนเวทอยู่นะครับ โอกาสหน้าคงเห็นของสินค้าแปลกๆนะครับ ที่ตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีขายนะครับ ที่เป็นของแม้แต่ของนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ พวกจักรยานพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปชมกัน อ่า เค เอฟ ซี ก็ใกล้จะเปิดสาขานะครับ ป่านนี้คงได้ใช้บริการแล้ว เนื่องจากวันนี้ฝนค่อนข้างตกครับ แล้วก็มีการรีโนเวทหลายพื้นที่นะครับ นี่ก็จะเป็นแค่ภาพบางส่วนนะครับ ที่ผมมาที่ตลาดช่องจอมนะครับ จริงตลาดกว้างใหญ่มากครับ เดินไม่ทั่วจริงครับ กว้างมากครับสำหรับคลิปการมาตลาดช่องจอมใน อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ